ยุคนี้อาชีพเดียวไม่พอ
จะเปิดร้านซักผ้า
ซาวันสุเกะ
ลงทุนคาเฟ่
ยำทะเลรสเด็ด เพาะเห็ดฟางขายออนไลน์เสื้อผ้าเปิดร้านสปานวดหน้านวดตัวทำครัวรสเจ็บอบเห็ดอบหอยไข่ไก่อบฟอยเจจ
เดี๋ยว มีทุนเหรอ
เออ แต่ไม่มีทุน
ว่าแล้ว
จบ
จบ
ยังไม่จบค่ะ ต้องการทุนดอกเบี้ยเบาๆ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีรถเชิญมาได้รับเงินไวดอกเบาเลือกได้วงเงินพร้อมใช้ให้คะแนนเดอะวัน
ที่ Car for Cash จบ
ยังไม่จบ
อ้าวแล้วแล้วยังไงต่อพี่
ยุคนี้เรื่องฉุกเฉินก็เยอะ ค่าเทอมขึ้นอ่านเจองานซ่อมบ้านมาบานค่าหมอ
นาก็มาล่ม
นาล่มเหรอลูก
อืม
นาก็มาล่มเงินหมด
ลูกค้าเก่ากรุงศรีออโต้รับวงเงินเพิ่ม
เรื่องจริงใช่ไหมดีใจหนักหนา
ก็ใช่สิคะขึ้นบอกเถิดหนามีรถเชิญมาได้รับเงินไววงเงินเพิ่มให้ได้คะแนนเดอะวัน
มันช่างสุดยอด
ที่ Car for Cash ถ้าได้ยินเสียงปิ้นปิ้นนี่ก็จบจริงๆแหละครับ